PayPal จ่อเลิกจ้างพนักงานกว่า 2,000 คน CEO รับทำใจยากแต่ต้องเปลี่ยนแปลง ประกาศชัดเจน PayPal จ่อเลิกจ้างพนักงานกว่า 2,000 คนด้าน CEO รับทำใจยากเสียเพื่อนร่วมงานที่ล้ำค่าแต่ต้องเปลี่ยนแปลงหวังช่วยลดต้นทุน บริษัทยักษ์ใหญ่ PayPal ผู้ให้บริการชำระเงินระดับโลกได้ประกาศข่าวร้ายบนเว็บไซต์ของบริษัทเกี่ยวกับแผนการเลิกจ้างพนักงานทั่วโลกกว่า 2,000 คนหรือประมาณ 7% ของพนักงานทั้งหมดเพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจ การประกาศปลดพนักงานของบริษัทครั้งนี้นับเป็นการปรับลดพนักงานรอบล่าสุดในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเลยก็ว่าได้ โดยเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาก็มีบริษัทเทคโนโลยีออกมาปรับลดพนักงานเช่นกัน เช่น Google ประกาศแผนเลิกจ้างพนักงานกว่า 12,000 คน Microsoft ประกาศแผนการลดพนักงาน 10,000 คน และ Salesforce ประกาศแผนปลดพนักงาน 7,000 คน Dan Schulman ประธานและ CEO ของ PayPal ระบุว่าบริษัทกำลังทำงานเพื่อจัดการกับสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจมหภาคที่ท้าทาย และมุ่งเน้นไปที่การลำดับความสำคัญของทรัพยากรตามแนวกลยุทธ์หลักขององค์กรและกำหนดโครงสร้างต้นทุนให้ถูกต้องเหมาะสม แต่ก็ยังมีงานอีกมากที่ต้องทำ การเปลี่ยนแปลงนั้นอาจเป็นเรื่องที่ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นเรื่องเพื่อนร่วมงานที่ล้ำค่าและเพื่อนที่จากไป ชูแมนเขียนเกี่ยวกับการปลดพนักงานเราจะเผชิญหน้ากับเรื่องนี้ไปด้วยกัน ด้วยแพลตฟอร์มระดับโลกของเราที่ไม่มีใครเทียบได้ การลงทุนเชิงกลยุทธ์ที่เราทำเพื่อเสริมสร้างความสามารถหลักของเรา ตลอดจนความไว้วางใจและความภักดีของลูกค้า เช่นเดียวกับบริษัทเทคโนโลยีทั่วโลก ในช่วงต้นขององค์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ผู้คนมีการใช้งานธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว PayPal ก็เช่นกันจากการช่วยให้ผู้คนให้ทิปพนักงานหรือโอนเงินให้เพื่อนในลักษณะการไร้สัมผัส แต่การเติบโตก็ชะลอตัวลงตั้งแต่นั้นมา จากนั้นจึงประกาศริเริ่มในการลดต้นทุนเมื่อปีที่แล้วพร้อมกับการมุ่งเน้นไปที่จุดแข็งหลักอีกครั้งซึ่งทางบริษัทตั้งเป้าหมายปี 2566 ไว้ว่าในเดือนสิงหาคมจะประหยัดต้นทุนอย่างน้อย 1.3 พันล้านดอลลาร์ ที่มา CNBC MarketWatch ข่าวสด